เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปหาเห็ด เขาว่าเห็ดมันปูมันกำลังขึ้น มื้อนี้ก็เป็นการหาเห็ดครั้งแรกในเดือนในปีนี้ มาสิมาเมืองเนี่ยมันสิขึ้นไปอยู่หม่องอันป่าที่ตุข่อยมักมาหากันเนี่ย นี่ทุกปีทุกปีเนี่ย เรามาเมืองกัน นี่ผู้เตรียมพร้อมมาแล้วอ่ะ ถือตะกร้ามาอย่างดี
อุปกรณ์หาเห็ด
เมื่ออุปกรณ์ ซื้ออันนี้มา ของถึกๆดอกเนี่ย10โคน ประมาณ30เท่าไหร่36 บาทหรือ35 บาทนี่แหละนี่ ไปเห็นอยู่ร้าน dollar store เนี่ย ก็ดี ก็ดีไป ถ้าไปซื้อของอยู่ในเว็บมันแพง มันหาอันของถือไม่เห็น พอดีไปเห็นอยู่นี่ อยู่ในร้านเขาก็เลยเอาเลย <laughs> มามึงเนี่ยสิลองมึงเนี่ยมันสิใส่ได้ดีบ่เนี่ย มื้อนี้ก็อากาศสบายนะมึงพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะงามคัก เอ้ยนะลมเย็นพัดวือวือพุ่นละ บอกว่ามันสิมี เห็ดให้เฮา <laughs> พี่น้องพี่น้องเอ้ยเชอรี่ป่า
บ่ เรากินได้นะ
แล้วแต่เจ้าสิกินเหรอ
เนี่ย
<laughs> เก็บกิน
เอ้ยมันยังกัดกู
มันได้กินทะเลจังไหน ถ้าบ่มีเห็ดก็สิเก็บพวกแบรี่แบรี่ป่าน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงไปครับพี่น้องลงหาเห็ดกันละมาเนี่ย มาเมืองมันป่ามันหกแท้สู มันหัวแต่นั้นเนาะสูตัวนี้ช่วงเดือนกรกฎา ต้นเดือนกรกฎาก็เป็นสิล่ะสตรอเบอรี่ป่าเนี่ย ดูเบอร์รี่น้อยป่ายังกำลังออกเนี่ย
เอาใส่นี่
คือจังตาแมวล่ะพี่น้องเอ้ยรสชาติตัวเนี้ย <laughs> แม่นบ่มันชื่อว่าตาแมวติหรือว่าจั่งใดอยู่อัน อยู่ไทยเนี่ย เม็ดคือกันน่ะมันชื่อว่าหยังนะตาแมวติ
อืม
เอาเชอรี่ป่านะ
เดี๋ยวหาเห็ด
เห็ดแต่เอาเบอร์รี่ก่อนมันเห็ดมันทันบ่ทันได้เห็นจากหน่วยซ้ำ พี่น้องพวกเห็ดอัน เห็ดไอ้ผึ้งหวานนะมันสิมาเดือนหน้า
บ่แน่ละมันอาจสิโผล่มาก็ได้
โอ้ย ขี้อย่างเนี้ย
ก็ตาม
ยังขี้กวางแน่นอนพี่น้องย่างมาได้ประมาณ5หรือ10 นาทีแล้วยังไม่เห็นจักดอกเลยพี่น้อง เห็ดข่อย แต่ว่าหม่องเขาทันได้ออกดอก ต้องรออีกประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ละมั้งนะพี่น้อง <laughs> มาเสียเที่ยวมาหา แบรี่เอาเลยมานะพี่น้องเอ้ย พวกสตรอเบอรี่ป่าพวกไอ้บลูเบอรี่ป่านะ นี่ก็ชวนมาออกกำลังกายได้ บ่ได้ชวนมาหาเห็ดมื้อนี้ <laughs> หม่องเก่าหม่องหมานเฮานะ นั่นละ ตรงไปเลย แต่มึงส่งกะสิ นั่นละ <laughs> ป่ายังหกอยู่ พี่น้อง
จะมีคนย่างผม
ผีเสื้อน้อยนะครับนี่ <laughs> ชมบรรยากาศป่าโลด เฮามาชมบรรยากาศป่าเอาพี่น้องเอ้ย งามๆ พุ้นนะพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย โอ้ยเนาะพี่น้อง งามดีเนาะ สร้างบ่มีอยู่ไทยแท้ มีอยู่ละ แต่สิแม่นอยู่ภาคใต้ แต่สิแม่นต้นบักพร้าวแทน ต้นปาล์ม ต้นสน ว่าซั่น บ่มีดอก ต้นสนน่ะ รอรถมาจากไสล่ะพี่น้อง โอ้ย ตาย มาหาทำลายป่าเห็ดข่อย <laughs> โอ้ย ตาย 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 มึงก่อน เห็ดนี้เด้อสู พี่น้อง มางามนี่น้อย เอาต่อดีแท้ เอ้ยเนาะ ดู ขอจิ้มจักหน่อยนะ ดูพี่น้อง ปุ๊ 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 บุ๋ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บุ๋ย โอ้โห จังจิ้มสิวทำไมเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตาย นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีดอกเห็ด ถ้าเห็ดทันออก เอ้ย นั่นล่ะ เดือนหน้าค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เดือน 2-3 อาทิตย์ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ป่ากำลังหกอยู่ รอให้หญ้ามันไปก่อน เนาะ นั่นล่ะ นะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเอา พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ เฮ้ย ถ้ามีบ้านอยู่ในป่าคือสิดีเนาะ บ่ดีดอกพี่น้องเอ้ย มีสัตว์หลาย <laughs> น้อง มื้อนี้ก็ลามื้อนี้แล้วเนาะ ไปแล้ว คลิปนี้จบพอแค่นี้พอ เพราะว่าบ่มีดอกเห็ดอะตอนนี้ ช่วงนี้กำลังช่วงต้นเดือนกรกฎาคม พุ้นละ สิ้น ประมาณต้นเดือนสิงหาพุ้นละ ค่อยมาหาอีกทีหนึ่ง ไปละ